จะเป็นคิวของท่านอาจารย์คมสันโพคงและอาจารย์ทวีศักดิ์จะเสริมด้วยนะครับ ก็จะเป็นไปไปมามาเป็นคู่ แต่ผมผมอยากจะจะเน้นนิดนึงว่า ลุงกำนันฝากไว้สักสี่ห้าโจทย์นะฮะโจทย์แรกก็คือ ทำไงจะให้พรรคการเมืองเป็นพรรคของมวลชน ไม่จะเป็นพรรคตระกูลนี่คืออันนี้คือโจทย์ที่หนึ่งโจทย์โจทย์ที่สองก็คือ ทำไงที่จะให้ สส คือเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับลักษณะสสคือเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยจำเป็นจะต้องมีไหมนะครับแล้วแล้วก็มีประเด็นว่าสสบัญชีรายชื่อที่ขาดคุณสมบัติของการเป็นผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย ซึ่งซึ่งเราคาดหวังว่าจะมีเนี่ยทำไงจะให้ ซึ่งจะจัดการกับปัญหานี้ได้อันที่สามก็คือสสควรจะสังกัดพรรคไหม ลุงกำนันก็บอกว่าสสอิสระนี่ก็จะขายตัวนะฮะเพราะว่าสวอิสระยังขายตัวได้วันนี้นะฮะทำไงจะจะให้มีสส ที่ พูดง่ายคือสสไม่สังกัดพรรคเนี่ยไม่ไม่ที่สสอิสระเนี่ยนะฮะทำไงที่จะให้มีแล้วก็ไม่สร้างปัญหาได้ ถัดไปก็คือวุฒิสภาควรจะมีไหมนะครับ อันที่ห้าก็คือประเด็นเรื่องกกตว่าควรจะมีอำนาจ จะมีอำนาจเพียงพอที่ดูแลเรื่องการเลือกตั้งไหมนะครับเป็นคำถามที่เดี๋ยวคุณสกุลอาจจะช่วยเราได้เยอะ แต่ผมอยากจะเรียนว่าในในเรื่องการสนเรื่องการเมืองยังมีโจทย์เพิ่มเติมอีกนะครับที่เดี๋ยวจะช่วยกันตอบด้วยนะครับช่วยกันช่วยกันคิดด้วยว่า ยกตัวอย่างเช่นทำไงจะให้การเลือกตั้งเนี่ยไม่นำไปสู่การเสนอนโยบายประชานิยม อันนี้เป็นโจทย์เก่านะฮะ ทำไงจะให้ เราถึงจะป้องกันนายกเผด็จการเมื่อกี้ท่านอาจารย์ศิรพัฒน์ก็พูดไปแล้วว่าอยากได้นายกที่แข็งแรงแต่ว่า ก็กังวลเรื่องการเผด็จการจะจะมีมาตรการอะไรเสริม ทำไงเราถึงจะไม่มีสภาเผด็จการแบบที่เรามีอยู่นะฮะสภาที่มีเสียงข้างมากแล้วก็ไกลเผด็จการที่เราเจอมาแล้วนะฮะ ทำไงที่จะจะได้สภาที่จะทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารได้จริงๆ เมื่อกี้ท่านอาจารย์จิรพัฒน์พูดถึงเรื่องการแยกฝ่ายบริหารกับฝ่ายกับฝ่ายกับฝ่ายนิติบัญญัตินะฮะ แต่สภาไทยเนี่ยที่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 เราพูดทั้งหมดเนี่ยนะคือปัญหาที่เราเจออยู่ตลอดมาก็คือสภาไม่ตรวจสอบฝ่ายบริหารเรากลายเป็นฮั้วกันเป็นต้นนะครับอีกหลายโจทย์เดี๋ยวจะช่วยช่วยกันดูนะครับท่านอาจารย์คมสันจะตอบคำถามนี้ได้ไหมเดี๋ยวอาจารย์เชิญอาจารย์ครับ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธานฮะแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมกัน ประชุมเสวนาในเรื่องของโครงสร้างทางการเมืองในวันนี้นะครับ ผมคงเสนอในนามของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์นะครับเป็นหลักนะฮะซึ่งเราก็ศึกษาทางการเมืองมาโครงสร้างทางการเมืองมาค่อนข้างจะ <coughs> ละเอียดละออพอสมควรนะฮะถึงกล้านำเสนอในข้อเท็จจริงในเรื่องของทางการเมืองไทย นะครับคือเราต้อง มาคุยกันในสภาพปัญหาของโครงสร้างของสถาบันการเมืองก่อนนะครับความจริง ผมมีเอกสารเนี่ยนะครับจริงแจกไปตั้งแต่วันวันที่ เสนอเรื่องเรื่องกระบวนการยุติธรรมทางอาญานะในเอกสารเนี่ยจะมีเอกสารที่เสนอหัวข้อปฏิรูปเนี่ยรวมห้าประเด็น นะครับความจริงเรามีเอกสารใหม่นะฮะแต่ว่าใช้เอกสารนั้นมาก่อนเนื่องจากหัวข้อที่หกเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในหัวข้อการเสวนาในตรงนี้ นะครับ โครงสร้างสถาบันการเมืองไทยเราต้องยอมรับข้อเท็จจริงข้อหนึ่งก่อนนะครับว่า ระบบการเมืองไทยเนี่ยเป็นระบบรวมศูนย์อำนาจ เราไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยอันนี้ข้อเท็จจริงตรงกับที่ท่านอาจารย์ธีรพัฒน์ได้กล่าว นะครับถ้าเป็นระบบที่เป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริงเราจะไม่มีสสซึ่งซึ่งเป็นสภาทาส เราจะไม่มีสวซึ่งเป็นสภาหมอนข้างนะเพราะว่าในระบบประชาธิปไตยที่แท้จริงเนี่ยมันคำนึงถึงเหตุผลนะฮะและก็คำนึงถึงสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนเป็นตัวตั้งนะฮะ เป็นการปกครองที่อาศัยหลักนิติรัฐ หลักความมีเหตุมีผลค่อนข้างมาก แต่ในสภาพของสภาไทยที่เราเห็นที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงประมาณสิบ สิบกว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ยเราจะพบว่าสภานั้นมันเป็นสภาที่ค่อนข้างขาดเหตุผล นะในการที่จะตอบประชาชนในเรื่องของพฤติกรรมหรือการกระทำของสภานะฮะรวมทั้งบรรดาสมาชิกพรรคการเมืองรวมทั้งสวด้วยครับซึ่งก็มีปัญหาที่สำคัญในเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่พี่น้องประชาชนหลายคนเนี่ยพบเห็นเป็นประจำและก็เข้าใจกันอยู่ดีว่านี่คือสภาพของบริบทของระบบการเมืองซึ่งไม่ใช่ระบบประชาธิปไตย แต่เวลาพูดเรื่องนี้เข้าไปปั๊บเราก็จะมักจะถูกตั้งคำถามนะฮะว่าอ้าวระบบประชาธิปไตยของพวกเรานั้นเป็นแบบไหน นะเขาก็พยายามยืนยันว่าระบบประชาธิปไตยต้องมาจากการเลือกตั้ง แล้วก็จะพูดท่องแต่เรื่องการเลือกตั้งอย่างเดียวเพื่อจะให้ได้มาซึ่งอำนาจนะโดยไม่สนใจว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เนื้อหาภายในของการ ของการใช้อำนาจที่เกิดขึ้นภายหลังการเลือกตั้งนั้นมันจะเป็นประชาธิปไตยจริงหรือเปล่าหรือแม้แต่ในเรื่องของการที่เลือกตั้งเองเนี่ยระบบการเลือกตั้งก็ดีตัวพรรคการเมืองก็ดี มีลักษณะเป็นประชาธิปไตยอย่างที่พึงประสงค์นะครับเหมือนกับที่ประเทศอื่นเขาเป็นหรือไม่ ต้องตอบว่าประเทศไทยนั้นห่างไกลเป็นเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างมากนะฮะ ดังนั้นระบบการเมืองของไทยเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าระบบการเมืองของไทยมันไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยฮะ แต่ที่สำคัญก็คือพัฒนาการของระบบประชาธิปไตยของเรามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมานะฮะผ่านวิกฤตการณ์ต่างๆมาเช่น สิบสี่ ตุลา หนึ่งหก มาสู่พฤษภา สามห้า จนกระทั่งถึงปี ห้าเจ็ด เนี่ยนะฮะ นะครับเราพบว่า นะครับยิ่งแก้ไปยิ่งแก้ปัญหาไปเราแก้พฤติกรรมไปเราห่างไกลประชาธิปไตยมากเท่านั้น และนำไปสู่การเข้ามาสู่เข้ามาสู่การครอบงำของระบบของการผูกขาดอำนาจของกลุ่มคนบางกลุ่ม ในโครงสร้างทางการเมืองอย่างอย่าง แนบแน่นนะฮะจนกระทั่งจะแก้ไขไม่ได้ นะครับ ในประเด็นตรงนี้นะครับจึงทำให้เป็นปัญหาในความเป็นจริงของสภาพการเมืองไทยเราจะพบว่าระบบการเมืองไทยเนี่ยเป็นระบบรวมศูนย์ผูกขาดโดยนายทุนฮะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เป็นต้นมาการกำหนดให้มีการสังกัดพรรค นะท่านจะเห็นได้ว่าในเชิงประวัติศาสตร์จะพบว่าแต่เดิมอำนาจการเมืองนั้นอยู่ในมือของกลุ่มข้าราชการ จะเป็นข้าราชการทหารหรือเป็นข้าราชการพลเรือนก็แล้วแต่จะพบว่ากลุ่มข้าราชการจะมีบทบาทสำคัญนะฮะในการที่จะ ดำเนินการ ผูกขาดอำนาจทางการเมืองเพราะปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยมีปัญหาเรื่องสสนะครับขายตัวในช่วงของรัฐบาลถนอมการแก้รัฐธรรมนูญปีหนึ่งเจ็ดก็เลยวางระบบของการนะกำหนดให้สสอยู่ในวินัยด้วยการสังกัดพรรค แต่ระบบนั้นก็ทำให้สสเนี่ยนะฮะก็มีปัญหาที่สำคัญคือว่าไม่สามารถที่จะ ใช้ ความคิดเห็นของส่วนตัวนะฮะในฐานะผู้แทนปวงชนในการดำเนินการในเรื่องต่างๆที่เป็นผลประโยชน์ของประชาชนไม่ได้นะถ้าไม่ได้รับความยินยอมจากพรรคการเมือง คือตอนแก้เมื่อปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเราไม่ได้ไปดูบริบทของพรรคการเมืองครับว่าพรรคการเมืองที่มีการจัดตั้งนั้นน่ะ มันเป็นพรรคการเมืองที่เป็นประชาธิปไตยอยู่หรือเปล่า การที่ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาแล้วตัวพื้นฐานของพรรคการเมืองไม่เป็นประชาธิปไตยสิ่งที่ตามมานะฮะบรรดาสมาชิกพรรคการเมืองก็ไม่สามารถที่จะมีประชาธิปไตยในพรรคการเมืองได้ นะมติของพรรคทั้งหลายจึงเป็นการกำหนดที่ที่มาที่ไปและความเป็นและความอยู่ของสสทั้งหลายที่อยู่ในพรรคการเมือง พอเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เราพัฒนาการตรงนั้นมาจนกระทั่งปีสามห้าฮะที่เราต่อสู้กับระบบระบบเผด็จการทหารนะครับและเราก็เรียกร้องให้นายกต้องมาจากการเลือกตั้ง นะฮะนายกมาจากสส สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากปรากฏการณ์ที่เราแก้เป็นรายประเด็นเหล่านี้โดยเราไม่ได้สร้างระบบขึ้นมานะเราแก้ทีละจุดตลอดประเทศไทยนี่แก้ปัญหาเป็นเรื่อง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  แต่เราไม่เคยมาจับโครงสร้างทั้งหมดแล้วมาแผ่แล้วมาแก้ปัญหาจากโครงสร้าง พอแก้ปัญหาเรื่องนายกต้องมาจากการเลือกตั้งมันก็ผลักให้กลุ่มทุนนะฮะ ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังแล้วเขา support เงินอยู่เบื้องหลังพรรคการเมืองเนี่ย เขาก็เริ่มมองแล้วว่าเขาอยากจะใช้อำนาจเองเพราะการใช้อำนาจเองนั้นมันเป็นที่มาของผลประโยชน์ทางการค้าทางธุรกิจทางอะไรหลายๆอย่างที่จะนำมาสู่กลุ่มธุรกิจ มันก็เลยเกิดกลุ่มทุนในเข้ามาเล่นการเมืองมากขึ้นนะฮะหลังปีสามห้าเป็นต้นมาจะเห็นได้ว่าถ้าไปดูพัฒนาการหลังปีสามห้าพรรคการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับเป็นพรรคการเมืองที่มาจากทุนท้องถิ่นทั้งสิ้น เป็นทุนรับเหมานะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังระบาดอยู่ในกรณีของโครงสร้างของระบบของการเมืองท้องถิ่นซึ่งยังมีปัญหาเรื่องนี้อยู่พอสมควรซึ่งต้องตามไปแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อแก้ปัญหาเหล่านี้เนี่ย โจทย์ของเราเนี่ยมันจึงต้องเป็นโจทย์ที่ต้องแก้ปัญหาเรื่องของการผูกขาดรวมศูนย์อำนาจของบรรดาทุนทุนการเมืองซึ่งเป็นทุนผูกขาด สรุปข้อหนึ่งนะครับก็คือระบบการเมืองไทยปัญหาเกิดจากระบบการเมืองที่รวมศูนย์โดยกลุ่มทุนผูกขาดนะที่อาศัยพรรคการเมืองเป็นคราบในการทำมาหาประโยชน์นะฮะ ต่อมาครับระบบพรรคการเมืองไทยนะฮะถ้าเรามองนะฮะ ผมคิดว่าในการวิจัยของนักวิชาการจำนวนมากก็จะมีข้อสรุปที่ใกล้เคียงกันก็คือว่า พรรคการเมืองไทยเนี่ย จำนวนมากไม่ใช่พรรค คำว่าไม่ใช่พรรคการเมืองในที่นี้คืออะไรฮะไม่ใช่พรรคการเมืองในระบบสากลที่เขามีอุดมการณ์หรือมีฐานของมวลชน พรรคการเมืองไทยส่วนใหญ่เนี่ย จัดตั้งจากส่วนบนและนำไปสู่และนำไปสู่การหาสมาชิกในภายภาคหน้าการกำหนดความเป็นไปของการส่งผู้สมัครสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ไม่ได้อาศัยฐานของมวลชนที่เขารู้ในพื้นที่ว่าใครเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงจะทำประโยชน์ในพื้นที่ได้แต่จะถูกกำหนดโดยตัวพรรคกรรมการบริหารพรรคนะฮะบางพรรคจะเห็นได้ว่ามีบางคนไม่ยอมก็จะไม่ยอมก็จะต้องตั้งอย่างนี้อันนี้คือปัญหาที่สำคัญของการการเป็นพรรคการเมืองในระบบประชาธิปไตย พรรคการเมืองไทยส่วนใหญ่ ไม่ใช่พรรคในระบบประชาธิปไตยเป็นพรรคที่มีปัญหาในเรื่องของประชาธิปไตยในพรรคการเมือง เพราะฉะนั้นในสภาพปัญหาแบบนี้นะฮะทุกท่านก็คงจะเห็นแล้วล่ะว่าทำไมประชาธิปไตยไทยถึงมีปัญหา เพราะประชาธิปไตยไทยเนี่ย ผู้เล่นในกติกาผู้ที่เข้ามาสู่สนามของการใช้อำนาจล้วนแล้วแต่จะล้วนแล้วแต่เกิดจากแนวคิดที่ไม่มีประชาธิปไตยในตัวเอง นะฮะถ้าไม่แก้ปัญหาตรงจุดนี้นะครับมันเป็นปัญหาที่จะทำให้ต่อให้จะเปลี่ยนไปเลือกอะไรมากมายร้อยแปดพันเก้าแก้ปัญหาไม่ได้ฮะ นะฮะแก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในข้อเสนอเนี่ยของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์นะครับและเป็นพิมพ์เขียวในโครงสร้างทางการเมืองนะครับอย่าเพิ่งไปสนใจมากเดี๋ยวจะอธิบายภายหลังนะครับข้อเสนอของกลุ่มสยามประชาภิวัฒน์เนี่ยเราเสนอว่าอันแรกก็คือต้องสร้างระบบพรรคการเมืองให้มีความเข้มแข็งก่อน การสร้างพรรคการเมืองให้มีความเข้มแข็งก่อนก็ต้องยอมรับข้อเท็จจริงอันหนึ่งว่าเรามีกฎหมายพรรคการเมือง แต่ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงของนานาประเทศทั่วโลกว่าประเทศที่เป็นประชาธิปไตยทั้งหลายเขาไม่มีพรบพรรคการเมือง มีแต่ประเทศไทยกับประเทศในกลุ่มสังคมนิยมบางประเทศเท่านั้นที่มีกฎหมายพรรคการเมืองเพราะฉะนั้นในข้อเสนอเราจึงเสนอให้ยกเลิกกฎหมายพรรคการเมือง นะฮะแต่ เลิกในที่นี้เนี่ยไม่ใช่หมายความว่าเลิกจนกระทั่งไม่มีอะไร นะฮะสิ่งที่เสนอตามมาก็คือว่าจะต้องมีกฎหมายที่ว่าด้วยการกระทำอันต้องห้ามของบรรดาพรรคการเมืองและสมาชิกพรรคการเมืองอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ เพราะว่าเราไปมุ่งการที่ควบคุมการเกิดพรรค การบริหารจัดการพรรคนะฮะจนกระทั่งเราลืมสาระสำคัญไปว่าพรรคการเมืองเนี่ยมีการกระทำที่ใช้อำนาจหลายประการมีการกระทำที่ไม่เป็นประชาธิปไตยหลายประการกฎหมายที่จะดำเนินการเรื่องนี้ก็ต้องเป็นกฎหมายที่วางหลักการที่เป็นเรื่องการกระทำที่ต้องห้ามของพรรคการเมืองฮะเช่นพรรคการเมืองซึ่งมีเจ้าของเนี่ยอยู่ในต่างประเทศเนี่ยเป็นข้อต้องห้ามโดยเด็ดขาดนะถือว่าเป็นเรื่องของพรรคที่ไม่ใช่ในระบบประชาธิปไตยนะพรรคการเมืองซึ่งมีคนสั่งการแต่ มีกลุ่ม มี ชนว่า อันนี้จะทำให้ตัวพรรคการเมืองนั้นปรับฐานวิธีคิดเพื่อให้ไปสู่หลักการเหล่านี้เพราะว่าถ้าปรับฐานตรงนี้ได้เนี่ยตัวกระแสกฎหมายนี้นะครับจะทำให้กลุ่มการเมืองเนี่ยมันพัฒนาตัวเองอย่างอิสระขึ้นภายใต้ระบอบประชาธิปไตยและเรื่องที่เป็นข้อจำกัดในเชิงของการใช้อำนาจที่แท้จริงก็จะถูกลดลงเพราะถูกบรรดาข้อจำกัดในเรื่องต่างๆต่อมาครับสมาชิกพรรคการเมืองเนี่ย นะครับซึ่งจะเป็นสสเนี่ยเราเสนอโครงสร้างแบบนี้ครับจะมีสสมาสองส่วน นะฮะ ทำไมเราเสนอโครงสร้างสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีสสที่ไม่เหมือนประเทศอื่นนะฮะไม่มีประเทศใดในโลกมีโครงสร้างแบบนี้ นะครับตัวนี้ก็คิดนอกกรอบเหมือนที่ท่านอาจารย์ธีรพัฒน์ว่า เพราะเราจะไปคิดอย่างนี้ครับว่า ระบบของการเมืองเนี่ย มันจะหน้าตาเป็นอย่างไรในทางวิชาการก็บอกให้ดูระบบการเลือกตั้ง นะฮะถ้าระบบการเลือกตั้งเลือกระบบที่ถูกต้อง และเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการเลือกระบบการเมืองจะเกิดภาพแบบนั้น แต่ปัญหาประเทศไทยก็คือว่า เราไปแก้จุดเล็กจุดน้อยจุดนั้นจุดนี้จนกระทั่งระบบที่เราเลือกไว้เนี่ยมันเดินไม่ได้ตามระบบมันมันจึงเลยไม่เกิดภาพของการพัฒนาในรูปแบบของระบบการเมืองในระบบสากลที่เขาทำกันยกตัวอย่างเช่นระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากนะฮะระบบการเลือกตั้งแบบเสียงข้างมากเนี่ยเขาวัตถุประสงค์เขาต้องการให้ พรรคการเมืองเนี่ยมีความเด่นบางพรรคขึ้นมา ลดจำนวนพรรคการเมืองให้เหลือน้อยพรรค นะโดยระบบของมันเองโดยที่ว่า แต่ละพรรคเนี่ยก็มีนะฮะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าความเด่นของพรรคการเมืองเนี่ย จะค่อนข้างสูงและทำให้เกิดรัฐบาลซึ่งมีผู้นำที่มีความเข้มแข็งเกิดขึ้นพูดง่ายว่าเกิดรัฐบาลเสียงข้างมากเกิดขึ้นนะเพราะนั้นระบบนี้ตัวที่ต้องใช้สำหรับระบบและให้เกิดระบบนี้ก็คือการเลือกตั้งแบบหนึ่งเขตหนึ่งคนหรือมัน one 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 man one vote ในแต่ละเขตนี่แหละโดยไม่ต้องมีระบบปาร์ตี้ลิสต์เนี่ย แต่ประเทศไทยก็เพี้ยนด้วยการเอาระบบพวงสองคนระบบพวงสามคนมาแล้วก็ไปเกิดระบบมุ้งในพรรคการเมืองไปเกิดเสียงแตกขึ้นมาทำให้เกิดรัฐบาลผสม คือเราไม่เดินตามระบบที่ควรจะต้องเดินอ่ะเรามักจะเอาอะไรที่จุกจุกจิกจิกที่เราคิดเองว่ามันจะดีสำหรับนั่นนะฮะเอาไปเองคิดเองเออเองโดยไม่มีฐานวิชาการเนี่ยไปใส่เสร็จแล้วก็เกิดความเพี้ยนพอเพี้ยนเกิดมาปั๊บก็เกิดรัฐบาลผสมมาตลอดฮะใช้แบบนี้ผสมมาตลอดจนกระทั่งปี สี่สิบ มาแก้ระบบ ของการเลือกระบบของการเลือกตั้ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องนี้เนี่ยนะครับ พอแก้เสร็จปรากฏว่าบอกว่าจะใช้ระบบการเลือกตั้งแบบสัดส่วนแต่บังเอิญระบบการเลือกตั้งที่เกิดในปี สี่สิบ ไม่ใช่การเลือกตั้งระบบสัดส่วน แต่เป็นระบบการเลือกตั้งแบบผสม ผสมแบบเขตนำระบบบัญชีรายชื่อ นะเมื่อผสมเขตนำแบบบัญชีรายชื่อปรากฏการณ์ของระบบเขตซึ่งเป็นระบบ one man one vote มันก็มาอยู่ที่นี่แหละฮะ นะแล้วก็มีบัญชีรายชื่อเป็นเป็นเป็นโบนัสเกิดขึ้นพอเกิดปัญหาอย่างนี้ก็กลายเป็นว่า ผู้บริหารเข้มแข็งตามวัตถุประสงค์จริงแต่คุมอะไรไม่ได้เลย